สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม ในเว็บ FRIV กันนะครับ เกมมีชื่อว่า Battle Tank นะครับ ก็ เรามาเล่นกันเลยดีกว่า Battle Tank โอ1เมกเอง เตรียมพร้อมยิง โอ้โห Computer Controller เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ Battle Tank นะครับ โอเค กดเริ่มโหลด100%โอ้โห เสียง สุดยอดมาก เป็นเสียงนกนะครับ มา ไอ้ด้านซ้ายเป็นอะไรเอ่ย อ๋อโอเค เราต้องกดค้างนะครับ ยิง โอเค สุดยอด ยิง อ๋อ โอเค มันจะมีรัศมีตกด้วยนะครับ แต่ผมชอบเสียงยิงปืนว่ะ สุดยอด โอ้โห นี่โดนเต็มลำ อันนี้อะไรล่ะเนี่ย ยิง อ๋อ เหมือนจะเป็นที่เก็บเงินนะครับ โอเคมา ผมว่าไม่น่ารอดแล้วแหละ มา อันนี้จะเป็นชิ้นแรกนะครับ เป็น อะไรเอ่ย อ๋อ เหมือนจะเป็นโล่นะครับ มาคอยป้องกันนะครับ แล้วก็มีแค่รอบเดียวนะครับ อันนี้ผมจะซื้อด้านขวานะครับ อ๋อ เป็นที่ยิงคู่นะครับ อันนี้ อ๋อ มันมาไงวะเนี่ย อ๋อ เป็นเหมือนอุปสรรคนะครับ โอเค เราลองซื้อไอตัวซ้ายตัวที่สองนะครับ อ๋อ เป็นเหมือนตัวป้องกัน อ้าว แล้วมีรอบเดียวด้วย แล้วเมื่อกี้ป้องกันไม่ได้เลยนะ โอเค นี่3ลูกนะครับ อ๋อ โอเค มันก็จะยิง3อันนะครับ อ๋อ อันนี้มันเป็นอะไรเลย อุปสรรค อีกอันนึง ยิงยังไง ผมว่าต้องนั่นแหละ โอ้โห รัศมีไม่ได้ว่ะ โอ้2ลูก นั่นแหละ ตาย อันนี้อุปสรรคอีกอันนึง เราไม่สนเราจะใช้โล่นะครับ โล่เป็นเหมือนที่ป้องกันลูกนะครับ ใช่ ตามเหมือนเดิมนะครับ มีรอบเดียว เอ้ย มันมีให้กดแท็บด้วยนะครับ อันนี้ อ๋อ เป็นตัว ใช่ เอาอุปสรรคออกนะครับ เอาที่ขวางออก ใช่ อันนี้จรวด มันจะเป็นยังไง ลองยิงไปแบบมั่วเลย เป็นตามที่ผมคิดเลยครับ ติดตามนะครับ ผมว่าเรามาลองใช้ตัวนี้ใหม่นะครับ ไอตอนรอบแรกยังไม่ทันได้ใช้นะครับ ยิงกด อ๋อ โอเค พอยิงแล้วกดมันก็จะอันนี้นะครับ แต่ก็ นี่เงิน 20 โอ้โห ให้แค่ 20 ด้วย ก็ ถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับ เกมในเว็บ FRIV นะครับ ผมทำไว้ทั้งหมด 10 แต้มนะครับ เลื่อนให้ดู นี่นะครับ 10 แต้มนะครับ ก็มาเล่นได้ครับ Battle Tank ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย